สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 5 มีนาคม 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 4 นะครับผม สำหรับวันที่ 4 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 6 กับ 4 นะครับผม สำหรับ 6 นะครับผม มา 76 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็มา 46 ในรอบปกติ แล้วก็มา 64 นะครับผมในรอบ VIP แล้วก็ 16 สำหรับ 4 นะครับผมมา 43 ในรอบปกติ 3 ตัวก็เกือบแตกนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 846 ออก 664 043 ออก 743 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 5 สำหรับวันที่ 5 นะครับผม มินจะให้รูดจุดที่ 0 นะครับผม กับ 2 ชอบค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม 02 04 05 06 และก็ 07 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมจะมี 21 23 24 25และก็28นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม00 11 22 44และก็55นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผม705 806 621และก็028นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ